ที่ห้องประชุมโรงเรียนมัธยมด่านสำโรง นายบุญลือเพชรบดี นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมยุวชนทหาร ร่วมกับนายสนั่นชูเหลือผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมด่านสำโรง พันเอกวีระผังลักษณ์ หัวหน้าแผนกการฝึกที่ สาม ศูนย์กองกำลังสำรอง กรมการรักษาดินแดง ทางนี้เนื่องจากทางกองทัพบก เปิดโอกาสให้เทศบาลได้มีส่วนร่วมสนับสนุนจัดโครงการอบรมยุวชนทหาร ให้แก่นักเรียนในสถานศึกษาและเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อให้เยาวชนได้รับการเสริมสร้างระเบียบวินัยความสามัคคี ความรักชาติ การพัฒนาบุคลิกภาพ รวมทั้งยังเป็นการพัฒนาสุขภาพใจให้ห่างไกลจากยาเสพติด โดยมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการรวม หนึ่งร้อย คน ซึ่งจะได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตรของหน่วยบัญชาการกำลังสำรองหลังการฝึกภาคทฤษฎีแล้วก็จะทำการฝึกภาคสนามจำนวน สาม วัน สอง คืน ที่ค่ายเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี สำนักข่าว Pnn news รายงาน